ศูนย์ภูมิภาคว่าด้วยสเต็มศึกษาขององค์การรัฐมนตรีศึกษาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และวิทยาลัยอาชีวศึกษาครับร่วมกัน เอ็ม โอ ยู ด้านการผลิตบุคลากรด้านอาหารและโภชนาการเพื่อผนึกกำลังพัฒนาหลักสูตรเตรียมความพร้อมสู่วิชาชีพในยุคดิจิทัลในการประกอบอาชีพอย่างยั่งยืนครับ ศูนย์ภูมิภาคว่าด้วยสเต็มศึกษาขององค์การรัฐมนตรีศึกษาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตร่วมกันผนึกกำลังในการพัฒนาหลักสูตรผ่านบันทึกข้อตกลงลงนามความร่วมมือเพื่อผลิตและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนและผู้ที่สนใจสามารถประยุกต์ใช้องค์ความรู้ศิลปะและเทคโนโลยีในการสร้างนวัตกรรมเพื่อตอบสนองความต้องการด้านอาชีพทั้งนี้นะครับได้มีการเปิดตลาดนัดอาชีพจัดจำหน่ายสินค้ากว่า สามสิบแปด ร้านค้าจัดแสดงผลงานวิชาการโครงการวิทยาศาสตร์ สี่สิบ ผลงานนะครับอาทิโครงการวิทยาศาสตร์เรื่องน้ำพริกมะพร้าวคั่วไอศครีมหลอดโบราณรสกระเจี๊ยบและนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ต่างๆโดยหนึ่งในผลงานจากสาขาวิจิตรศิลป์ที่นักเรียนนักศึกษาได้แสดงความสามารถนำทักษะที่ตนเองถนัดมาหารายได้โดยรับวาดรูปล้อเลียนเพียงภาพละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ
ก็ถือเป็นการส่งเสริมและต่อยอดเพื่อก้าวสู่อาชีพได้ในอนาคต สอดรับกับนโยบายของจังหวัดภูเก็ตที่นายณรงค์ วุ่นซิ้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ได้เตรียมความพร้อมด้านกำลังคนของจังหวัด เพื่อส่งเสริมการเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านวิทยาการอาหารของยูเนสโก ภูเก็ต City of Gastronomy ถือเป็นจุดเริ่มต้นครั้งสำคัญในการผลักดันให้วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต มีความพร้อมในการเป็นศูนย์กลางการพัฒนาโมเดลการจัดการศึกษา รูปแบบสเต็มศึกษา สู่โลกอาชีพด้านศิลปะการประกอบอาหารและพื้นฐานทางโภชนาการต่อไป
สาขาวิจิตรศิลป์ก็เรียนเกี่ยวกับปั้นแล้วก็สกรีน สกรีนภาพอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็ เป็นภาพพิมพ์วาด drawing ภาพเหมือนอะไรแบบนี้ครับ ชุดนี้ก็มีวาดรูปล้อเลียนครับผมแล้วก็ แบบว่าเหมือนให้มา จ้างวาดรูปให้อะไรประมาณนี้ครับ เอาไปต่อยอดอาชีพได้ครับ
เป็นการส่งเสริมให้เด็กนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนมัธยมเนี่ยนะครับได้มีความรู้เข้าใจแล้วก็รักที่จะมาเรียนสายวิชาชีพมากขึ้นนะครับโดยวันนี้ก็จะมีกิจกรรมโชว์ผลงานต่างๆแล้วก็ให้น้องๆได้เรียน วิชาชีพหลักสูตรระยะสั้นนะเป็นหลักสูตรที่น้องๆสนใจตามที่วิทยาลัยเรามีการจัดการศึกษาขึ้นนะครับเป้าหมายก็คืออยากให้น้องๆเนี่ยได้ รักอาชีพแล้วก็หันมาเรียนสายวิชาชีพมากขึ้นนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องออกไปประกอบอาชีพซึ่งในวันข้างหน้าเขาก็จะมีอาชีพสามารถ ไปทำงานในภาคสถานประกอบการหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจได้นะครับอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของโครงการที่ต่อยอดจากโครงการต่างๆมาครับผม